ไง อยากเป็นฮีโร่ขี่ควายเผือกเหรอ
ไอ้ชั่ว
เขาเรียกแบดบอยเว้ยบ้านนอก แต่ถึงฉันจะชั่วนะ ฉันก็หล่อแกแล้วกัน แล้วเมื่อเอิญน้องฝ้ายอ่ะก็ชอบคนชั่วอย่างฉันเว้ย
แกมันหลอกเด็ก น้องฝ้ายเขาไม่รู้ต่างหาก
ช่วยไม่ได้ดีกว่า อยากโง่ทำไม
ไอ้หน้าตัวเมีย เฮ้ยน้องทิวอย่าไปด่ามันครับเดี๋ยวมันเตะปากเอาครับ
เฮ้ยแกงตายนี่วะ แกด่าฉันเหรอ โอ๊ยมันนอก เฮ้ย เดี๋ยวเองจัดการนะเดี๋ยวข้าขอตัวไปพักผ่อนกับน้องฝ้ายก่อน อย่าให้เสียงดังอ่ะ
ไปแล้ว จำไว้นะเว้ย คราวหลังอย่ารังแกผู้หญิงอีก
มึงไอ้มันนอกไป พี่ลำไย พี่ลำไย พี่ลำไย
โอ้ยสุดจะอด โอ้ยอกจะแตกถึงสุดจะหนักก็จะแบกให้ไหว ไม่เคยต้องทนเพื่อใคร เธอคงจะรู้ใช่ไหม ที่ยอมหมดใจก็เพราะว่า I love you โอ้ยสุดจะอด โอ้ยอกจะแตกถึงสุดจะหนัก